ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเครื่องสับหญ้าเนเปียให้วัวของผมนะครับว่า ในสวนผมนั้นผมใช้เครื่องสับหญ้าเนเปียยี่ห้ออะไรและก็ใช้แบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ กับร้านขายเครื่องสับหญ้าเนเปียยี่ห้อนี้นะครับ แต่ผมซื้อมาใช้แล้ว ผมเห็นว่ามันใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็ผมเห็นว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่ทำฟาร์มแล้วก็กำลังมองหาเครื่องสับหญ้านะครับ ที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะซื้อเครื่องสับหญ้าเครื่องนี้นะครับ ผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Google ใน YouTube นี่มาเกือบ สอง ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลาออกมาทำการเกษตรเตรียมตัวเหมือนทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมผมใช้เครื่องสับหญ้ายี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็โทรติดต่อโดยตรงเองเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะซื้อเครื่องสับหญ้านะครับ ผมตั้งโจทย์ไว้ว่าเครื่องสับหญ้าที่ผมซื้อมานั้น ต้องสามารถที่จะ สับได้ทั้งหญ้าเนเปียแล้วก็สับต้นกล้วยได้นะครับ เพราะว่าที่สวนผม ผมปลูกต้นกล้วยไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งผมต้องการที่จะสับหญ้าเนเปียแล้วก็สับ ต้นกล้วยนะครับ เลี้ยงปลาด้วย แล้วก็อาจจะ ใช้เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ในอนาคต ซึ่งเครื่องสับหญ้าบางยี่ห้อนะครับ เขาออกแบบมาสำหรับ สับหญ้าเนเปียอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะมาสับ ต้นกล้วยได้นะครับ ซึ่งสัตว์จำพวกปลาหรือไก่นะครับ เราต้องสับ ให้มันค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้ามัน ไม่ละเอียดนี่ มันจะกินไม่ได้นะครับ ซึ่งต่างกับวัวนะครับ วัวสับแบบหยาบๆมันก็กินนะครับ พอดีผมได้ดู ใน YouTube นะครับ ผมเห็นว่าเครื่องสับหญ้ายี่ห้อนี้มันสับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ซึ่งผมซื้อมาใช้ดูแล้วนะครับ มันสับได้ดีมากนะครับสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็ โจทย์ข้อที่สามนะครับ ราคา ต้องประหยัดนะครับ สำหรับเครื่องสับหญ้ายี่ห้อนี้นะครับ ท่านผู้ชมผมซื้อมาในราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพัน ต้นๆนะครับ เพราะว่า เอ่อผม อยู่จังหวัดเดียวกันกับ โรงงานที่เขาผลิตนะครับ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ คือผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็โรงงานเขาก็อยู่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งผมไปซื้อถึงโรงงานนะครับ เอ่อเจ้าของร้านแกก็ลดให้ผมเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ใบมีดของเครื่องสับหญ้านะครับ ยี่ห้อนี้ว่าก็ใช้แบบไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ใบมีดของเครื่องสับหญ้านะครับ เขาจะใช้เป็นใบมีดของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมสังเกตดูแล้วนะครับ มันมีน็อตถอดออกได้นะครับ ถ้าชำรุดเสียหายน่าจะซ่อมแซมไม่ยากนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านแกบอกผมว่า เอ่อใบมีดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลับนะครับ แกบอกว่ายิ่งใช้ยิ่งคม สำหรับราคาที่ซื้อมา สามพัน ต้นๆนะครับ มันได้เฉพาะแค่ ตัวเครื่องสับนะครับ ตัวฐานนี่ผมทำเองนะครับ ซึ่งตัวฐานเครื่องสับหญ้านะครับ ผม ก่อนที่ผมจะเทคอนกรีตนะครับ ผมก็ไปซื้อ แผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเรียกว่าแผ่นเพลทนะครับ มา ฝังไว้ ในคอนกรีตนะครับ สี่มุมนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเชื่อม เอ่อตัวเครื่องสับหญ้านะครับ ติดกับแผ่นเพลทเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะป้องกันตัวเครื่องสับหญ้านะครับ สั่นสะเทือนได้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เอ่อที่สวนผมกับ บ้านที่ผมอยู่ครับมันไกลกันนะครับที่สวนผมไม่มีใครอยู่นะครับ ซึ่งเราเชื่อมแบบนี้นะครับมันจะป้องกัน การขโมยได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าจะขโมยเขาก็ต้องมา ถ้าคนจะขโมยนะครับก็ต้องเอาหินเจียมา ตัดตรงนี้ออกนะครับเจียออกมันถึงจะเอาไปได้นะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถ้า ท่านจะทำ ฐานแบบผมนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ เหล็กฉากทำเป็นฐานใช้ขนาด เอ่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนของผมนั้นผมใช้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ หลังจากที่ผม ทำเสร็จแล้วนะครับพอมา ลองบดเครื่องสับหญ้านะครับปรากฏว่ามันสั่นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตัวเหล็ก มันบางไปนะครับแล้วก็หน้ามันแคบไป แต่ถ้าใช้ขนาด เหล็กฉากขนาด หนึ่งนิ้วครึ่งผมคิดว่า มันจะแข็งแรงกว่านี้นะครับ ซึ่งผมต้อง มาทำ เหล็ก ดามตรงนี้กันสั่นนะครับ ส่วน เครื่องต้นกำลังในการฉุดเครื่องสับหญ้านะครับผมใช้เป็นรถไถนาเดินตามนะครับ ซึ่งผมก็มีรถไถนาเดินตามอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้สิ่งที่เรามีให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ มันประหยัดด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อเครื่องสับหญ้าที่ มันใช้ มอเตอร์นะครับ ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องใช้มอเตอร์ขนาดสองแรงขึ้นไปนะครับมันถึงจะสับได้ดี แต่สำหรับรถไถนี่ หายห่วงนะครับท่านผู้ชม ผมต้องบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มี รถไถนาเดินตามอยู่แล้วนะครับ ให้ใช้รถไถนะครับ มันจะดีมากนะครับเพราะว่ามันแรงครับท่านผู้ชม สำหรับสายพานที่ใช้ ฉุดเครื่องสับหญ้านะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ สายพาน เอ่อที่ติดกับรถไถนาเดินตามเดิมๆได้นะครับแต่มันจะสั้นนะครับท่านผู้ชม พอมันสั้นมันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมผมจะลองใส่ให้ดู ถ้าเรา ใช้สั้นๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อรถไถ เราต้องขยับมาข้างหน้านะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับ พอรถไถมันอยู่บริเวณนี้มันก็จะใกล้กับเครื่องสับหญ้านะครับ ทีนี้เครื่องสับหญ้าเวลาสับเสร็จนะครับมันจะ ออกมาทางนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานไม่สะดวกนะครับมันก็จะติด เราไม่สามารถที่จะเอา กะละมังมารองได้นะครับคือผมใช้กะละมังแบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ผมจะใช้ กระบะผสมปูนนี่แหละครับเป็นตัวรองในการสับหญ้านะครับ ส่วนสายพานนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ สายพานเบอร์นี้นะครับ เบอร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หรือจะเอา เอ่อสายพาน ยาวกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมสำหรับที่จอดรถไถนาเดินตามนะครับผมแนะนำว่าคุณจะจอดบริเวณที่เป็น พื้นดินเปล่าๆแบบนี้นะครับ แต่ของผมไม่สามารถที่จะจอด บริเวณพื้นดินได้นะครับเพราะว่า ความยาวของสายพานมันไม่พอนะครับก็เลยต้องจอดบริเวณ พื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่งการจอดบริเวณพื้นคอนกรีต เอ่อเวลาใช้งานไปนะครับท่านผู้ชม รถไถมันก็จะขยับ มาข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องเอาไม้ตอกขอนไม้ที่คั่นล้อ ไว้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสับหญ้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า เครื่องสับหญ้าตัวนี้นะครับมันจะสับหญ้าได้ดีแค่ไหนนะครับเครื่องสับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะไม่มีตัวป้อนอัตโนมัตินะครับ เวลาเราสับหญ้านะครับเราต้อง เอามือดันเข้าไปเองนะครับถ้าหากเราอยากให้มันละเอียดนะครับ เราก็ค่อยๆป้อนมันเข้าไปนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันหยาบนะครับเราก็ เอ่อ ป้อนเร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ สับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมจะเริ่มสับที่ทางมะพร้าวก่อนนะครับ ทางมะพร้าวแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะตามด้วยต้นกล้วยนะครับ ครับสำหรับต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมถ้า ต้นใหญ่ๆนะครับเราต้องเอามา ผ่าครึ่งก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ เอ่อเราไม่สามารถที่จะสับได้นะครับเพราะว่า ปากทางเข้าของเครื่องสับหญ้าตัวนี้นะครับ มันจะแคบนะครับ เราต้องผ่าครึ่งแบบนี้นะครับมันถึงจะดันเข้าได้นะครับ พอสับต้นกล้วยเสร็จนะครับผมก็ จะสับหญ้าเนเปียต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะสับให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมสำหรับทางมะพร้าวนะครับ เครื่องนี้มันก็สับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ครับ แต่สำหรับใบของมะพร้าวนะครับ มันอาจจะหยาบไปนิดหนึ่งนะครับ ผมว่าเหมาะกับการเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ แต่สำหรับวัวผมไม่แน่ใจว่าวัวมันจะกินหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะสับต้นกล้วยให้ท่านผู้ชมดูต่อนะครับครับสำหรับต้นกล้วยนะครับไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ มันก็สับได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่จากที่ผมใช้นะครับ มันจะมีปัญหาเอ่อต้นกล้วยติดใบมีดนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ดีกว่าเราใช้มีดหั่นนะครับ เสียเวลาอย่างนี้ก็สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงปลาหรือให้วัวนะครับ ถ้าใช้มีดหั่นนะครับ เราเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูหญ้าเนเปียต่อนะครับครับส่วนหญ้าเนเปียนะครับท่านผู้ชม เครื่องนี้ก็สับได้ดีนะครับ ละเอียดพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมจะป้อนเร็วๆนะครับ ถ้าเราสับหญ้าให้วัว เราไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะครับ หยาบๆวัวมันก็กินนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นหญ้าเนเปียสับนะครับ อันนี้เป็นทางมะพร้าวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อต้นกล้วยสับนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสามอย่างนี้นะครับ ไปให้วัวมันกินดูนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้วัวมันกินอาหารที่ผมสับมาทั้งสามอย่างนะครับ ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ ผมจะให้มันกิน ทางมะพร้าวสับก่อนนะครับว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ สองตัวนี้บ้างนะครับ อ้าว กินซะ อ้าวลองกินดูสิทางมะพร้าว กินได้หรือเปล่า ครับ ท่านผู้ชมครับ ทางมะพร้าววัวมันก็กินนะครับ เดี๋ยวอันที่สองจะเป็นต้นกล้วยสับนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับกล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าผม ถือมือข้างเดียวนะครับ อ๋อลองกินดูสิ ครับ หยวกกล้วย วัวมันก็กินดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอันที่สามนะครับจะเป็นหญ้าเนเปียสับนะครับ ครับสำหรับหญ้าเนเปียสับนะครับ จากที่ผมสังเกตดูนะครับ วัวมันจะชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียนะครับ วัวมันจะกินเกือบทุกวันนะครับ มันจะคุ้นนะครับ ส่วนทางมะพร้าวกับต้นกล้วยนะครับ นานๆมันจะกินทีหนึ่งนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ ท่านผู้ชม สรุปแล้วอาหารทั้งสามอย่างนะครับ ที่ผมสับมาให้วัวนะครับ ทั้งหยวกกล้วยหญ้าเนเปีย แล้วก็ทางมะพร้าวสับนะครับ วัวมันก็กินทุกอย่างนะครับ ท่านผู้ชม สรุปแล้วเครื่องสับหญ้าที่ผมใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคาขนาดนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่มองหาเครื่องสับหญ้าเนเปียไปใช้ในสวนของท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงช่อง YouTube นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ